ช่างปลวกสเปรย์น้ำยาทั่วบ้านทำไม เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเวลาช่างกำจัดปลวกมาที่บ้าน นอกจากจะอัดน้ำยาลงดินแล้ว ยังต้องฉีกพ่นสเปรย์ไปทั่วบ้านอีกทำแบบนี้มันซ้ำซ้อนกันหรือเปล่า คำตอบคือไม่ซ้ำซ้อนเลยครับ แต่นี่คือวิธีป้องกันปลวกแบบ 2 ชั้นที่ดีที่สุด ลองนึกภาพตามนะครับ การอัดน้ำยาลงดินก็เหมือนการสร้างปราการใต้ดิน เป็นแนวป้องกันหลักระยะยาว ไม่ให้กองทัพปลวกจากใต้ดินบุกเข้ามาในตัวบ้านได้เลย ส่วนการฉีดพ่นสเปรย์รอบบ้าน ก็เปรียบเสมือนทหารยามบนกำแพงครับ ที่จะคอยกำจัดปลวก หรือแมลงเม่าที่อาจเล็ดลอดเข้ามาเดินอยู่บนผนัง และขอบประตู หรือบนดินรอบบ้านได้ทันที ดังนั้นการทำทั้งสองอย่างควบคู่กัน คือการป้องกันที่ครอบคลุมที่สุด ทั้งการจัดการที่ต้นตอใต้ดิน และการป้องกันภัยเฉพาะหน้าบนพื้นดินรอบบ้าน เพื่อมั่นใจได้ว่าบ้านของคุณจะปลอดภัยจากปลวกแน่นอนครับ กรีนโฮมพร้อมให้คำปรึกษาปัญหาเรื่องปลวกฟรี แอดไลน์หรือเลือกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยครับ